มื้อนี้งดไปหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย งดหาเห็ดแต่ว่านี่ทางย่าง ทางย่างไปในเมือง คล้ายๆบ้านกิน คล้ายๆกินต้นสะแบง พี่น้องเอ้ย ทางย่าง อันนี้ เมื่อวานนี้มาหาเห็ดแถวนี้ มื้ออื่นก็วันหยุดกับเจ้า มื้ออื่นก็สิย่างมาหาเห็ดแถวนี้ก่อนนะ มื้อนี้งดมาหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้ทางย่าง ชีวิตของเมียฝรั่ง ชีวิตของคนอยู่ต่างแดนก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง บ่ได้อหรูอหราดอก ข้อยบ่ได้มีหรูหราหมาเห่าคือผู้อื่นดอก ผู้อื่นเขาเจ้าอหรูอหรา ใส่ของแบรนด์นอกแบรนด์เนม ข้อยบ่ได้มีดอก เพราะว่าผัวข้อยลาวบ่ได้มีเงิน ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดงาน ข้อยก็เพิ่งมาอยู่ใหม่ ข้อยก็จักสิไปจั่งใดมาจั่งใด ข้อยก็เซ็งแหละ แต่ละมื้อแต่ละดีพี่น้องเอ้ย อันนั้นเห็ดอีหยังล่ะ มันก็ต้องกินได้แหละ อันนี้ทางย่างเด้อพี่น้อง ทางย่าง ทางย่างสิไปในเมืองพุ้น สิไปหาเบิ่งของกินก่อน ว่ามีหยังถูกใจ ข้อยก็สิซื้อ คันบ่มีของถูกใจกะ มันกินอีหยังมันก็กินบ่แซ่บดอกพี่น้อง เพราะหยังติ มันคล้ายๆว่ามันเย็นหั้นน่ะ โอ้ หม่องนี้เป็นตามีเห็ดแท้ล่ะ อุ้ยเป็นตามีเห็ดแท้ล่ะ ขึ้นไปเบิ่งกันนะแป๊บหนึ่ง ขึ้นได้บ่ล่ะ หาทางขึ้นก่อน เผื่อมีเห็ด มีกระแต ตำรวจสิบ่จับข่อยบ่ล่ะพี่น้อง ฮัลโหล มีเห็ดบ่น้อแถวนี้ มาหาเห็ด ว่าบ่หา บ่แม่นมาหาเห็ดดอกพี่น้อง ทางผ่าน ก็เลยแวะเบิ่งเผื่อมันมีป่าเห็ด เผื่อมันมีเห็ด เฮาสิได้มาเอาง่ายๆ ไง <laughs> ก็ซ่างมีแต่เห็ดนี่ล่ะ เห็ดเบี้ยนี่หลายอยู่ นี่ เห็ดนี่ โอ้ย เมื่อยคัก บ่มีเห็ดดอกพี่น้อง เห็นแต่กะเจ้าว่ามี คงมีเห็ด ทางผ่านเด้อพี่น้อง บ่แม่นมาหาเห็ดเด้นี่ แต่ว่า แค่มาส่องเบิ่งซื่อๆ เผื่อพ้อเห็ดเผิ้งหวานนำเขาเจ้า ซั่นดอกหวา แต่ว่าดวงวาสนาข่อยมานี่ บ่เคยพ้อเห็ดเผิ้งหวานนำหมู่จักเทื่อ พ้อแต่เห็ดกินบ่เป็น ดวงวาสนาพี่น้องเอ้ย วาสนาไผวาสนามัน วาสนาคนอื่น เขาเลยได้เห็ดเผิ้งหวาน ดวงวาสนาเจ้าของนี่ พ้อแต่เห็ดกินบ่ได้ บ่ว่าอิหยังเด้อพี่น้อง มันอยู่ที่ดวงวาสนาเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่มาย่างป่าแล้วยัง แต่มาย่างป่าคือเก่า นี่ ก็พ้ออยู่ดอกอันนึง แต่ว่ามันสิกินได้บ่นี่ คือเก่าหั่นแหละ เผาถิ่มละ อันนี้หม่องเขาเจ้าขึ้นส่องเบิ่งอีหยัง พี่น้องเอ้ย ก็สิลงไปในเมืองตั๊วมัน อันนี้หม่องหิมะตกสิมาขึ้น ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่